มีใครชอบกินวิปครีมที่เนื้อเนียนแน่น ๆ แบบนี้บ้าง
อร่อยนัวเต็มปากเต็มคำ
อยากรู้ไหมคะว่าวิธีตีทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ใช้ภาชนะทั้งหมด 2 ใบ ใส่น้ำแข็งไว้ที่ภาชนะด้านล่าง
ผงวิปปิ้งครีมดรีมมี่ 200 กรัม
นมสดเย็น 400 ml น้ำเชื่อม 30 ml คนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นนำเครื่องตีมาตีให้ขึ้นฟู ตีส่วนผสมทั้งหมดในภาชนะที่มีความเย็นจะทำให้เขาขึ้นฟูได้ง่าย เริ่มต้นให้ตีสปีดแรง หลังจากขึ้นฟูแล้วให้ตีสปีดต่ำเพื่อไล่อากาศ ตีไล่อากาศประมาณ 2 นาทีเสร็จแล้วจะได้เนื้อวิปครีมที่เนียนแบบนี้เลยค่ะ เนื้อสัมผัสเขาจะหอมนุ่มละมุนอยู่ตัวไม่ละลายง่าย รสชาตินัวกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ตักวิปครีมกรอกใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ วิปครีมสูตรนี้สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายเมนู จะนำไปบีบใส่เครื่องดื่มหรือบีบแต่งหน้าคัพเค้กก็ได้ค่ะ ส่วนตัวนัทชอบวิปปิ้งครีมสูตรตีเองแบบนี้มากๆค่ะ เนื้อสัมผัสเขาจะแน่นเต็มปากเต็มคำ เวลากินแล้วรู้สึกฟินกว่าวิปครีมที่อัดแก๊ส แบบนั้นวางไว้แป๊บเดียวเขาก็ละลาย แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะ ไปลองทำกันดูเลยจ้า ไม่ยาก